เออแพท ฉันได้ข่าวมาว่างานเลี้ยงรวมรุ่นเราวันเนี้ยเอิร์ธก็มาด้วยนะ
เอิร์ธ คนที่ฉันชอบมากๆมาตลอด
นี่แก มานี่ ได้ยินข่าวปะว่าที่ยายแพทอะไปแข่งกีฬาได้ที่โหลทุกทีเลยนะ แล้วยังทำให้ห้องเราขายขี้หน้าผู้ใหญ่อีก
นั่นสิ ตัวโต มีแต่ไขมัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทั้งอ้วน ทั้งน่าเกลียด
เฮ้ยเฮ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย เงียบกันไปเลยนะ คนจะนอน
นางแพท เธอใส่เสื้อช็อปของคณะไซส์อะไร วันนี้ฉันจะต้องสั่ง
4XL
อีอ้วนเอ้ย
น้องๆรู้ใช่ไหมว่าวันนี้มีกิจกรรม รู้แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อช็อปมา พี่ถามว่าทำไมไม่ใส่เสื้อช็อปมา
ตื่นสายค่ะ
ตื่นสายครับ
ไปทำอะไรกันมา
ดูซีรีส์ค่ะ
เหมือนกันครับ
สมควรไหม ไปลุกนั่งคนละ30ไป ไอเอิร์ธ มานี่ วันนี้มีกิจกรรมทำไมไม่ใส่เสื้อช็อป ไปลุกนั่งไงพวกนี้ไปคนละ30ปฏิบัติ
ต่อมาฉันก็ตามพ่อแม่ไปอยู่ต่างประเทศ และไม่ได้เจอเขาอีกเลย
อ้าวเอิร์ธมาจนได้เลยนะ
โทษทีมาสายไปหน่อยอะ
อืม นี่เลยมานั่งใกล้แพทสิ ตอนเนี้ยแพทเขากลายเป็นคนสวยแล้วนะ
ไม่นึกเลยอะว่าจะได้มาเจอเธอ โอ๊ะ โอ๊ะ เฮ้ย นี่เธอ
เออเมื่อกี้หัวเธอโดนลูกบาสกระแทกอ่ะ แต่ว่าเธอตื่นแล้วอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยว ขอบคุณนะ
ตัวโตมีแต่ไขมัน ไม่มีประโยชน์เอาซะเลย ทั้งอ้วน ทั้งน่าเกลียด
เฮ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย เงียบๆไปเลยไป คนจะนอน เสียงดังขนาดนี้จะทำให้เขาตกใจหรือเปล่านะ แพทเขาจะชอบของขวัญของเราไหมนะ
เอิร์ธ เราชอบเธอนะ
ดิว อย่าทำแบบนี้เลย เรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ ขอโทษนะ นี่โยกเห็นแพทไหม
แพทเหรอ แพทลาออกไปแล้วนะ นี่เอิร์ธไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
หลังจากนั้น ก็ได้ยินว่าเขาไปต่างประเทศกับพ่อแม่ จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
เออ เอิร์ธ ถึงบ้านฉันแล้วขอบคุณที่มาส่งนะ
ไม่เป็นไร
ฉัน
ฉัน เธอพูดก่อนสิ
เอิร์ธ ที่จริงฉัน
ฮัลโหล ที่รัก มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ งั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไร ฉันถึงบ้านแล้ว นายรีบกลับไปเถอะอย่าให้แฟนนายรอนานเลย
ที่รัก เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไหนลองพูดทีสิ
คุณอาคะ ไหนคุณอาบอกว่าจะกลับไปหาเพื่อนเก่าที่เคยแอบชอบไง เมื่อไหร่คุณอาจะพาคุณอาสะใภ้มาคะ
อาสะใภ้พร้อมที่จะไปเจอหลานหรือยังครับ
อ่ะกินซะ
ชามนี้10 บาทใช่ไหมครับ
เออ10 บาท แม่ อีตาเนี่ยมันมาอีกแล้ว มาทีไรนะแม่ สั่งแต่น้ำกับเส้น
เขาอาจจะไม่มีเงินก็ได้ลูก
แม่ คืนมาแบบนี้ทุกวันนะ เราขาดทุนตาย
จะขาดทุนอะไร ก็แค่เส้นกับน้ำซุปก็แค่นั้นเอง
แม่ ใจดีเกินไป รู้ไหมทำแบบเนี้ยมีแต่คนจ้องจะเอาเปรียบเรา
มันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลย เราก็พอจะให้เขาได้ก็ให้เขาไปเถอะลูก
แล้วจะหาว่าหนูไม่เตือน
น้ำฟรีอะลูก ป้าไม่คิดตังค์
อุ้ยแม่ค้าติดโบขาวด้วยน่ารักเนาะ
มาแล้วค่ะ เฮ้ยมาอีกแล้ว มาทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
หูสเปคเลยอ่ะ
บิวไปเอาชามก๋วยเตี๋ยวที่หลังร้านมาเพิ่มให้แม่หน่อยสิไป เข้ามานั่งก่อนสิลูก เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับป้า
รอก่อนนะลูกเดี๋ยวป้าไปทำให้แป๊บเดียว
ผมขอแค่เส้นกับ น้ำซุปครับ
ก็พ่อหนุ่มมาซะเย็นเลยเนี่ย ป้ากำลังจะเก็บร้านพอดีลูกชิ้นมันเหลือป้าก็เลยแถมให้กินไปเถอะลูก
ผมไม่เอาครับผมเกรงใจนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกลูกชิ้นน่ะมันต้องขายให้หมดวันต่อวันถ้าขายไม่หมดน่ะมันก็ต้องทิ้ง ก็ถือว่าพ่อหนุ่มกำจัดของเหลือให้ป้าไง
ขอบคุณมากครับป้า
จ้ะ
แม่ค้าคิดเงินเลยจ้ะ
ได้ค่ะ จะห่อกลับไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องจ้ะคิดเงินเลย
ได้ค่ะ ทั้งหมด250 บาทค่ะ
นี่จ้ะ300ไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ กินเหลือเยอะแยะเลยอะเสียดายจัง
ถ้าโต๊ะนั้นกินเหลือ ผมขอได้ไหมครับ
ทุเรศลำบากมากจนต้องกินของเหลือของคนอื่นเลยเหรอหน้าไม่อาย
มีอะไรกันเหรอลูก
ก็ลูกค้าเขากินเหลือแม่อีตาเนี่ยมันจะขอดิ น่าสมเพช
กินเหลือนะมันไม่ดีหรอกลูก ลูกค้าคนนั้นเขามีโรคอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ติดโรคเอาหรอก บิว เอาไปเททิ้งเลยนะลูกนะ
จ้ะแม่
บิว เดี๋ยวบิวทำก๋วยเตี๋ยวใส่ถุง แล้วก็ลวกลูกชิ้นสัก20 ลูกให้พ่อหนุ่มคนนั้นหน่อยนะ
อีกแล้วเหรอแม่โอ้แม่ ถ้าแม่ทำแบบนั้นนะ สู้เราเอาของเหลือโต๊ะนั้นน่ะ ให้ไม่ดีกว่าเหรอที่แม่ให้ไปอ่ะ มันคือเงินของเราทั้งนั้นเลยนะแม่
ตอนนี้เราทำแต่งานไม่ได้ทำบุญ แม่ว่าเราทำทานกับคนเดือดร้อนน่ะ ได้บุญนะลูกนะ
แม่ใจดีกับคนอื่นอยู่เรื่อย ไม่เห็นมีใครใจดีกับเราบ้างเลย
นะ ทำเถอะนะ เชื่อแม่เถอะ พ่อหนุ่มคนนั้นไม่มาร้านเราหลายปีแล้วนะลูก ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ไม่มาก็ดีแล้วแม่ ขืนมานะ ร้านเรามีแต่ขาดทุน ไม่รู้แม่จะบ่นหาทำไมทุกวันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า นี่ไอขนาดนี้เนี่ย เป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออเปล่าค่ะ พอดีว่าแม่ฉันแก่แล้วอะค่ะ เลยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ไม่เอาเลยเว้ย กินไม่ลงอะ
เดี๋ยวค่ะ คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ
ไม่จ่าย
โอ๊ย แค่ตอนเนี้ยโดนร้านอื่นที่เขาตกแต่งร้านสวยงามแย่งลูกค้าไปอ่ะก็ซวยพอแล้วแม่ ยังเจอแบบนี้อีก จะซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
บิว อย่าพูดอะไรไม่ดีสิลูก เดี๋ยวปากจะพาจนนะลูก
โอ๊ย ขอโทษนะแม่ พอดีฉันปากไวไปหน่อยอ่ะเนี่ย
ไง เขาเช่าเดือนนี้ว่าไง
พี่จ๋าพอดีว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอะจ้ะ ฉัน ขอเวลาอีกนิดได้ไหมอะนะ
ได้ ฉันใจดี ฉันจะให้เวลากันอีก3 วันแล้วกัน
3 วัน โหพี่ ใครจะหาเงินทันน่ะ เล่นขึ้นค่าเช่าต้อง2 เท่า ใครจะมีปัญญาจ่ายอะ
ถ้าไม่มีปัญญาจ่าย ก็ออกไปเดี๋ยววะ
ฉันรู้นะที่พวกแกขึ้นค่าเช่าอ่ะเพราะพวกแกต้องการไล่ฉันออกใช่ปะ แล้วก็หาคนที่มาเช่าในราคาแพงๆใช่ไหม
เก่ง รู้ก็ดีนี่ ถ้าอย่างนั้นแกทั้งสองคนแม่ลูกอะ ย้ายออกไปวันนี้เลยดีป่าวะ ฮะไป กลับไปให้เจอนะเว้ย
แม่ หนูว่าเย็นเนี้ยแม่ไปหาหมอดีไหม
ไม่เอามันแพง ยิ่งขายไม่ค่อยดีอยู่เก็บเงินไว้ลงทุนเถอะลูก ไม่เป็นไร
ป้าครับ เอาก๋วยเตี๋ยวแค่เส้นกับน้ำไม่เอาลูกชิ้นนะครับ
ได้ค่ะ แม่ คนอะไรแต่งตัวก็ดีทำไมสั่งแค่น้ำกับเส้นก็ไม่รู้
ก็เถอะลูก
เก็บเงินด้วยครับ
ทั้งหมด10 บาทค่ะ
ช่วยห่อที่เหลือกลับบ้านให้ด้วยนะครับ
เส้นเหลือไม่เท่าไหร่กับน้ำซุปติดก้นชามเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ แม่ดูดิเหลือแค่เนี้ยยังจะห่อกลับบ้านอีกอะ
ทำให้เขาใหม่นะลูกแล้วก็ใส่ลูกชิ้นให้เขาด้วย
แม่ เอาอีกแล้วนะ อ่ะ หนูไม่ห้ามแม่แล้วห้ามเท่าไหร่แม่ก็ไม่ฟัง
เอานะ ทำดีไว้อะไม่เสียหายหรอกลูก
ฉันยอมแล้วจ้า
ไปทำให้เขาลูก
นี่ค่ะ
ผมให้คุณห่อแค่ของเหลือ ทำไมคุณทำใหม่ให้ผมล่ะครับ
เอาไปเถอะค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ ฉันคิดราคาเดิม 10 บาทค่ะ
งั้น นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ฮะ ให้ฉันหมดนี่เลยเหรอคะ มันมากเกินไปค่ะ ฉันรับไว้ไม่ได้อะ
ไม่มากเกินไปหรอกครับ
พ่อหนุ่มนั่นเอง
แม่ อีตาเนี่ยมันมาอีกแล้ว มาทีไรนะแม่ สั่งแต่น้ำกับเส้น
เขาอาจจะไม่มีเงินก็ได้ลูก
แม่ คืนมาแบบนี้ทุกวันนะ เราขาดทุนตาย
จะขาดทุนอะไร ก็แค่เส้นกับน้ำซุปก็แค่นั้นเอง เข้ามานั่งก่อนสิลูก เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับป้า ผมขอแค่เส้นกับน้ำซุปครับ
ก็พ่อหนุ่มมาซะเย็นเลยเนี่ย ป้ากำลังจะเก็บร้าน พอดีลูกชิ้นมันเหลือ ป้าก็เลยแถมให้ กินไปเถอะลูก ไม่ต้องเกรงใจหรอก ลูกชิ้นน่ะ มันต้องขายให้หมดวันต่อวัน ถ้าขายไม่หมดน่ะ มันก็ต้องทิ้ง ก็ถือว่าพ่อหนุ่มกำจัดของเหลือให้ป้าไง
ขอบคุณมากครับป้า
ตอนนั้นน่ะ ผมลำบากมาก แต่ผมก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวกับน้ำซุปของป้า ช่วยให้ผมได้อิ่มท้อง ผมก็เลยมาเปิดบริษัทขายส่งเล็กๆ พอผมตั้งตัวได้ ผมก็กลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าของป้า แล้วก็ได้รู้ว่าป้าโดนไล่ที่ ผมก็เลยออกตามหาคุณป้าไงครับ
บุญรักษานะลูก
ส่วนเรื่องพาคุณป้าไปหาหมอ ป้าไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาป้าไปเองครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าบนโลกเนี้ย จะมีคนดีๆแบบคุณด้วย
คุณต้องเชื่อสิครับ เพราะว่าคุณน่ะ เห็นคนดีๆอยู่ข้างคุณเสมอ นั่นก็คือคุณแม่ของคุณไงครับ
แม่ เรารอดแล้วนะแม่ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะความดีของแม่ล้วนๆเลยนะคะ